สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราจะพามาตี mini boss อีกตัวหนึ่งในเวอร์ชัน 4.2 นะครับ อยู่ที่ Weeping Willow นะทุกคนนะ ซึ่งมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้เองนะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ไม่ใช่ข้างบนตรงนั้นสิ นั่นมัน warp นะครับ เขาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่แบบเนี่ยเห็นไหมเหมือนมีบ้านอยู่ตรงนี้หลังนึงนะครับ เราก็มาลองตีดูนะ มาถึงก็เปิดสายฟ้าเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปนะครับ ชื่อว่า Rocky Avildsen นะครับทุกคนครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบเหมือนนักมวยนะ เหมือนนักมวยครับ ใช้หมัดต่อยอย่างเดียวนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเลือดอึดมากนะ เลือดอึดมากนี่คือต่อยเราอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าเราแบบมีหมอไปอยู่ก็เลยแบบ ไม่ค่อยเห็นผลว่ามันต่อยเราแรงขนาดไหนนะแต่ดูดิมันต่อยแล้วพื้นกระดนกระเด็นแตกกระจายด้วยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเราแบบมีหมอไปอยู่อุ้ยอันนี้อะไรครับ กดอันติสวนไปก่อนครับ ไม่รู้เป็นท่าอะไรนะ เห็นวงๆนะครับ ถ้าโดนน่าจะเจ็บหนักครับ บอกเลยนะครับ โอ้โห เกือบตายครับ แต่ว่า โอ้โห ฮิว2ตัว ฮิว2ตัวก็เลยแบบปลอดภัยนิดนึงนะครับ เอาหมอไปยืนดีที่สุดนะ เอาตัว โอ้โห ดูมันกระโดดใส่เรายับยับเลยนะครับ เนี่ยแช่แข็งมันไม่ได้นะครับ แช่แข็งมันไม่ได้ตัวพวกเนี้ย ถือว่าเป็นศัตรูระดับตำนานนะครับ เขาไม่ให้แช่แข็งนะครับ ไม่ให้เราชนะง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องชนะด้วยวิธีที่แบบยากๆนิดนึงนะครับ หลักการก็คือหลบวงนะครับ เนี่ยแม้มันโดดใส่โดดใส่อย่างเงี้ย แรงมากนะ ชาลอตโดนตีทีนึงแล้วคือลดแบบฮวบฮาบเลยครับ เลือดหมื่นกว่านี่ น่าจะเอาไม่อยู่นะ พี่บอกเลย เอาหมอไปได้ดีกว่าครับ หมอไปมันปลอดภัยเนี่ย หมอไปโดนตีทีละครั้งละประมาณ 10% ก็ 4-5,000 นะครับ ท่านี้นี่คือแบบถ้าโดนเต็มๆนี่น่าจะแรงมาก ดูครับ หมอไปเลือดเหลือ 16,000 ละ เฮ้ย ไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่ได้นะชะล่าใจไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตายโชว์ได้นะครับนี่ อันติฮิวไปก่อนครับทุกคนครับ บังเอิญว่ามีฮิว2ตัวไง เลยไม่กลัวนะครับ เรียบร้อยครับ Rocky Avildsen นะทุกคนนะ เป็นตัวแบบตีโหดอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะมีไฮโดรคูลัสซ่อนอยู่ในบ้านเขาแบบนี้ด้วยนะ เราก็มากดรับได้นะครับ mini boss 2ตัวนะครับ ประจำเมืองฟอนเทน 4.2 นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ